ข้อต่อไปนะคะเป็นข้อ 5 โจทย์คือ ระยะเวลาในการประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มีการแจกแจงปกติโค้งระฆังคว่ำมานะคะ สูตรมา z เท่ากับ x ลบมิวหารด้วยซิกมานะคะ โดยมีค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 12 12 เป็นมิว ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ 1.5 นะคะ ถ้าสุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มา 1 ชิ้น จงหาความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นคือ p ในวงเล็บ x x อะไร x น้อยกว่า 11 ก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือให้หาพื้นที่นั่นเอง ถูกไหม ความน่าจะเป็นก็คือเป็นพื้นที่แหละ มันเต็ม 1 เหมือนกันด้วย อ่ะ อย่างอันนี้ก็คือ p เมื่อ x น้อยกว่า 11 อันดับแรกทำยังไงก่อน z เท่ากับ x ลบมิวหารด้วยซิกมานะคะ สูตรมาครูก็แปลงจาก 11 เทียบกับมิว มิวคือ 12 หารด้วย 1.5 นะคะ ได้ z เท่าไหร่ อันนี้น่าจะเป็นลบนะคะ ติดลบ เวลาเราเปิดตารางต้องไปเปิดจากฝั่งที่เป็นลบนะคะ เสร็จปุ๊บ เปิดตาราง อันนี้เป็นอะไรน้อยกว่า น้อยกว่าคือเปิดตารางแล้วได้เลย ได้ a เท่ากับ ตรงกลางที่เส้นมโนคือ 12 เนาะ เพราะเท่ากับค่าเฉลี่ย 11 ก็อยู่ประมาณนี้ ถูกไหมคะกะเอา น้อยกว่าก็คือตรงนี้เปิดตารางได้พอดีเป๊ะเลย เปิดตาราง a เท่ากับ เท่าไหร่ว่าไปตอบได้เลย ไม่ต้องเอา 1 มาลบ ไม่ต้องคูณ100เพราะไม่ได้ถามเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เปิดตารางจำได้อยู่เนาะ นี่นะคะ อันนี้ต้องเป็นลบก็จะดูตารางฝั่งที่เป็นลบ ดูว่าเราคำนวณค่า z หรือค่า z score มาได้เท่าไหร่เนาะ ต่อไปค่ะ อันนี้มีกี่ข้อ อ๋อ มีแค่ 3 ข้ออ่ะวันนี้เบาๆ 3 ข้อ จะได้เคลียร์งานเก่าด้วยเนาะ 5.2 ระหว่างเปิด 2 รอบแล้วมาลบกัน ถูกไหมอ่ะ ระหว่าง 10 และ 13 นะคะ ก็หา 2 รอบ z เท่ากับ 10 ลบ 12 ส่วน 1.5 ได้ z เท่าไหร่พักไว้ นี่น่าจะติดลบนะคะ z ที่ 2 อันนี้ครูห้อยเป็นเลข 1 กับเลข 2 ไว้แล้วกันเนาะ ก็เป็น 13 ลบ 12 หารด้วย 1.5 อันนี้น่าจะเป็นบวกนะคะ เปิดตาราง 2 รอบนะคะ คนละตารางกัน ฝั่งนี้ต้องเปิดตารางที่เป็นลบนะคะ ส่วนฝั่งนี้เปิดตารางที่เป็นบวก ได้ เขียนตรงนี้แล้วกันนะ เปิดตาราง ได้ a เท่ากับว่าไป อันนี้ก็เหมือนกัน เปิดตาราง ได้ a a มาจากคำว่า area ที่หมายถึงพื้นที่นะ ได้เท่าไหร่ว่าไป อันนี้ a 1อันนี้ a 2แล้วก็นำ a 1กับ a 2มาลบกัน เอาผลต่างมันมาตอบนะคะ ครูว่า a 2น่าจะเยอะกว่า เพราะว่ากินพื้นที่มาเยอะกว่านะคะ ก็นำ a 2ตั้งลบด้วย a 1นะคะ ก็จะได้มาเป็นคำตอบนั่นเอง โอเคครูลบอันนี้นะ จะได้ไม่เกะกะอันนี้นะคะ ต่อไปมากกว่า ถ้าเจอมากกว่าคือต้องเอา 1 มาลบ เพราะว่าอย่างข้อ 2เนี่ย ข้อ 2 พื้นที่จะเป็นแบบนี้ ที่ครูต้องการคือตรงนี้นะคะ ก็คือเปิด2รอบ รอบแรกคือจะได้ยาวมาถึงนี่ อีกรอบหนึ่งคือได้ตรงนี้ ส่วนต่างก็คือตรงนี้นั่นเองที่เราจะได้นะคะ ต้องมาลบกัน ส่วนมากกว่าปกติเปิดตารางจะได้ส่วนที่มันเป็นเส้นมโนคือ 12 ถ้า 14 ก็ต้องเกินมาอีกหน่อยหนึ่ง 14 อยู่ประมาณนี้ถูกไหม เวลาเปิดตารางจะได้พื้นที่ที่แรงเงาจากเส้นนั้นไปทางซ้ายมือสุดเสมอนะคะ จะได้เป็นน้อยกว่าตลอด แต่ถ้าครูอยากจะได้ที่มันเป็นมากกว่าก็ต้องเอา1มาลบนะ เพราะพื้นที่ทั้งโค้งปกติเนี่ยจะมีค่าเป็น1เสมอ เราก็หาเป็น z เท่ากับ 14 ลบ 12 หารด้วย 1.5 ได้เท่าไหร่ว่าไป เปิดตาราง อันนี้ละตารางนะ ได้ a เท่ากับเท่าไหร่ว่าไป ซึ่ง a ของครูอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เป็นพื้นที่ตรงนี้นะคะ อันนี้ 14 อันนี้ 12 นะ แต่ว่าครูต้องการพื้นที่ส่วนที่เป็นสีเขียวคือมากกว่า ถ้ามากกว่าต้องแรงเงาไปทางขวามือเนาะ เพราะฉะนั้นจะได้ a สี a อันนี้เป็น a น้อยกว่าแล้วกันนะ ส่วนนี้เป็น a มากกว่านะคะ เท่ากับ 1 ลบที่เราเปิดตารางได้ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบนั่นเองลองทำเองดูเนาะ